สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้าเฮากลับมาพบกันเหมือนเดิมนะเจ้ากับช่องน้องอีดน้องกบคนตัว
แน่นอนนะครับผม
น้อยๆเจ้า เจ้าวันนี้น้องกบก็ย่าเมนู ไก่นึ่งสมุนไพรเจ้า
เป็นน่องสะโพกนะครับผม
แม่น
น่องใหญ่ๆนะครับ
เจ้าน่องสะโพกค่ะ แล้วก็มี ตับเนี่ยเจ้านี่
ครับ แล้วก็ตามน้ำจิ้มสามรสนะครับเนาะ
แล้วก็มีน้ำซุปเป็นน้ำไก่นะเจ้า น้ำมันไก่ ก็ยากยากเจ้าตำขี้มิ้นจะไคร้แกนหอมป้อมใส่พริกเหียน้อยใส่เกียใส่กะปิเหียใส่หอมขาหอมแดงเหียเจ้า ใบมะกรูดเหีย ตำโขตำตำตำแล้วก็เอามาโมะกับไก่เจ้าแล้วก็เอาไปนึ่งนะเจ้า อืม
ก่อนจะไปกินกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม หาข้าวหาปลามากินข้าวด้วยกันครับผม
อืม อืม มันแบบเหมาะๆจึ้งๆมากเจ้าดู โอ้โหฮ้อนๆเลยนะเจ้าควันวังๆอยู่เลย
กำลังพดมาเลยครับผม
อืมดู อือหือ อืม อืม
เหมาะว่ะ
เหมาะ
แซ่บเลยแหละ
น้ำสดน้องเอาไปตั้งนานเดี๋ยวก่อน
อืม
เดี๋ยวถ้าเอาอย่าสดเอาก็เอา
เอาลงเลยนะ
อ่ะไม่ใช่กันละ น้ำจิ้มเต็มไปก่อน
ได้อยู่ ได้อยู่
เดี๋ยวจะเอาน้ำมันเจ้า
อืมน้องน้ำใส่ละ รสชาติจะเปลี่ยนก่อน ใช่ป่ะ วันนี้เนี่ยเองหมดเลยนะครับผมวันนี้ครับ
อืม
สมุนไพรก็เหมาะครับกับข้าวเลย
อืม อืม
เขา
อืม
อืม โอ้
เปื่อยมาก
เปื่อยขนาดครับ อันนี้เป็นพวงตับหัวใจเลยครับ
อืม อืมข้าวหมด
ถ้าเป็นไก่เมืองถ้าจะเหมาะกว่านี้เนาะ อันนี้เป็นไก่พันธุ์
เหนียว
ก็ไก่เมืองนึงมันก็เปื่อยไง ไก่พันธุ์มันสีมันมันได้ครับผม เอาเข้ามา
เอาเจ้า
มาแล้ว
แขกไม่ได้รับเชิญ เหมาะเด้
อืม เนาะ น้องกบมันกินหนังนะครับ
อืม
อืม
เหมาะเนาะ
มันหอมเครื่องที่เขาตำนะครับนะ
อืม
แล้วกับน้ำจิ้มเนี่ยเข้ากันเหมาะขนาดครับผม โอ้โห เห็นไหมนะครับ
อืม
เข้าตก
<laughs> อันนี้ตับนะเจ้าลูก อืม อืม
อืม
เหมาะขนาดเจ้า
มันไข่อึ่งเหรอ มันเหรอ
ไข่อึ่งกับหอมยัง
เออคล้ายๆ คล้ายๆกัน
อืมหอมป้อมนึ่งจัดเหมาะ
ที่นึ่งด้วยไก่เนื้อ
อืม เหมาะ
ครับ จิ้มมันนะ
โอ้ ใหญ่ขนาด
อืม
เนาะอ่ะ
กินมันดรอปลงแหละ
อืม
มันคอมบ่
น้อย เอาปะ
ว่าเดี๋ยวสักวันจะลองเนี่ยไก่ใต้น้ำพอครับผม จะหลอดมันจะ
<laughs> ต้องครบยำสั่ง
อืม
ก็เป็นไก่เมียงหรือไก่พันธุ์
มันต้องไก่เมียงอ่ะ
อืม อือหือ อือหืออือหือ สั้นสั้น
สั้นดีเลยกลัวมันรุด
เหมือนข้าวมันไก่เลยนะ
อืม
อร่อยมาก
เหมาะครับผม อืม
อืม
คอมบ่
พอแล้ว อืม เห็นไหมเนี่ย
เอาชิ้นนี้กันแล้ว
อืม
อืม
มันแบบ อืมมาก
อืมจะอธิบายกันเลยเลยครับผม
ใช่
ไปเปยเลยนะครับ
อืม เหมาะเจ้ามือนี่ เข้ามาหมดไปเกินกระติกจ้ะกะ
อืม สองคนให้เป็นโลนะครับ
<laughs> เหมาะแต่เหมาะแต่
อืม
อืม
เหมาะแต่ครับเนี่ย มันไหนเนี่ยเตือนเหมาะเนาะ
ใช่
ไปยัง
อืม
ทำเอง
อืมครับ
อื
อืม
ม
อืม
ทับคำมาทับคำมา มอมเลยมอมเลย
โอ้โอ้หัวใจบักตื่นอ่ะ
มอมเลย
อืม
อืม
ข้าวไก่มากยัง อืม
โอเคนะครับเนาะ
อืม
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่อย่างครับเนาะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มีขาไก่นึ่งสมุนไพรครับผมกับ ฟองเครื่องในเห็ม
อืม
เหมาะครับผม ก็คลิปหน้าเขาจะกินอย่างก็รบกวนติดตัวติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอีกบพ้นตัว น้อยๆด้วยนะครับผมเพื่อเราสองคนจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ